24 มิถุนายน 2568 รอบๆวัดนิสรณะตั้งแต่อุโบสถเป็นต้นมาค่ะ นะคะ เขตสงฆ์ค่ะตอนนี้
တော့မ
เนื่องจากต้องมาส่งภิกษุ
ဆက်လို့ကော ပါယူ
ก็เลยได้มีโอกาสเข้ามานะคะ ความสงบร่มเย็น แห่งต้นไม้ใบหญ้า
ဒီမှာ
นำมาซึ่งความสุขแล้ว แต่ความสงบร่มเย็นโดยมีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน มีพระธรรมที่ทรงแสดงไว้เพื่อเกื้อกูลให้เรานั้นได้พ้นจากทุกข์ เป็นความประเสริฐสูงสุด เป็นความสงบ เป็นความร่มเย็น อันหาประมาณมิได้ ค่ะ
45
ส่งภิกษุแล้วนี่ค่ะ
ဒီဆိုရင် တော့ဘုကျ တဲ့မှတော့
เขตสงฆ์
ကိစ္စတော့ B2 လား
ด้านหนึ่ง นี้น้องหมอ
B2 ကရ ကိစ္စ
ขับรถมาส่ง
ဒီဟိုမှာကာတာရှိတဲ့အမေရိကန်
ก็แม่อีท
တိုက်
ต้องนั่ง
အဲ့တော့
มาร่วมกับภิกษุ
ရ ရတော့မင်းတို့ တော့
คือพระอาจารย์ และมีกัปปิยะอีกสอง
ဒီကတော့ တော့ဒီစင်းတဲ့ဟာဟိုလေးစား
สาธุ
နေတိုင်း ပိတ်
สาธุสาธุ นี้มุมจากด้านหลังนะคะ
က ကာတာ တခါ ဟို
ของอุโบสถ
ထဲမှာရှင်းလို့တော့တိုက်လို့ပါ
ค่ะ
ကာတာပါတခါပြီးတော့ရှာတော့မယ်
အေးဒီက အေး
ร่มเงาแห่งพระศาสนานั้นยิ่งใหญ่คงไม่มีร่มเงาใด
ဟို ဟာလို့လား ညဘက် ဆောင်းရ
เสมอเหมือนนะคะ
တော့မပါလဲမင်းတို့အကုသိုလ်ကြီးပဲဒီလိုလူတွေမင်းအောင်မောကနေရတယ်
รูปเหล่านี้ สิ่งเหล่านี้จะเห็นได้ก็เมื่อมีพุทธเขตของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่เท่านั้น
ဒီကြောင်းလေးထဲမှာလည်း နေဘူးလေ
ไม่มีโอกาส
အဲ
อะไรจะเกิดขึ้นได้โดยง่าย
စာလေးနဲ့ နေရနေရ
หากไม่มีพระศาสนาบังเกิดขึ้นค่ะ
အဲ့မှာ ကိုမင်းတို့စားတဲ့ကလုံးလေးမှာ
ยานที่นำมาค่ะ <laughs> สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
ที่